เรื่องง่ายๆครับที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำนะครับวันนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจมีงบการเงินอยู่ในมือทำยังไงบ้างจะรู้สุขภาพธุรกิจนะครับเรื่องแรกครับการวิเคราะห์งบการเงินนะครับแบบแนวดิ่งครับเรากลับมาดูนะครับว่าธุรกิจของเรานะครับมีโครงสร้างงบการเงินอย่างไรนะครับสมมุติถ้าเกิดเรามีงบกำไรขาดทุนอยู่นะครับให้เอายอดขายเป็นร้อยนะครับแล้วเอารายการที่เกิดขึ้นเนี่ยคำนวณเป็นร้อยละจากยอดขายเราจะเห็นโครงสร้างครับว่าต้นทุนเรามีต้นทุนเป็นเท่าไหร่ของยอดขาย เรามีกำไรขั้นต้นเป็นเท่าไหร่ของยอดขาย และกำไรสุทธิเป็นประมาณการเท่าไหร่ของยอดขาย เท่านี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าโครงสร้างของเรากับธุรกิจที่คล้ายๆกันเนี่ยแบบไหนดีกว่ากันนะครับเรากำลังมีกำไรมากกว่า หรือตอนนี้เราอยู่ในภาวะที่ต้องรัดเข็มขัดนะครับแบบที่2ครับการวิเคราะห์แบบแนวนอนนะครับให้เราเอามาเทียบระหว่างตัวเราเองปีนี้กับปีที่แล้วนะครับในการเทียบเปอร์เซ็นต์ว่าเรามีการเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรนะครับก็จะทำให้เราเห็นนะครับพฤติกรรมของเรานะครับรวมถึงแนวโน้มในการทำธุรกิจของเรา ซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าโครงสร้างในการทำงานของเราในปีนี้สภาพจะเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนเราจะเห็นโครงสร้างว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดยอดขายเราลดลงนะครับรายจ่ายอะไรที่เราควรจะประหยัดบ้างนะครับการวิเคราะห์แบบแนวนอนจะทำให้เราเห็นสุขภาพธุรกิจแบบนี้ได้นะครับแบบที่3ครับในการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน ซึ่งตอนนี้ว่ากันยาวนะครับเรามีหลาย ๆ ตอนก่อนนี้ที่พูดไปเรื่องของการวิเคราะห์ผ่านอัตราส่วนทางการเงินแต่การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินจะเป็นการเชิงลึกมากขึ้น จะเห็นมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมิติในการทำกำไรนะครับมิติในการบริหารสภาพคล่องนะครับมิตินะครับในการบริหารสินทรัพย์ต่างๆ และหนี้สินของเรารวมถึงมิติในการดูประสิทธิภาพของการทำกำไรในการทำธุรกิจนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เราสามารถนะครับวิเคราะห์ในการจัดการธุรกิจของเราได้นะครับงบการเงินนะครับเป็นสิ่งที่เราเห็นทุกปี แต่สิ่งสำคัญคืออะไรที่อยู่หลังงบการเงินนะครับ behind the number เนี่ยตัวนี้นะครับคนที่รู้คือคนที่ชนะนะ